ธรรมะแปลว่าสภาพ ทรงผู้ปฏิบัติไว้ ให้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นคนชั่ว และให้ตั้งอยู่ในที่ดี ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว มี ทุกขติอบายภูมิเป็นต้น นี่นะ คำว่าธรรมะ ในที่นี้หมายเอาธรรมะที่เป็นกุศล ไม่ไม่ได้หมายเอาธรรมะที่เป็นฝ่ายอกุศล อย่าเพิ่งเข้าใจ ธรรมธรรมชาติคือความดีเหล่านี้นะ บุคคลต้องกระทำ ถ้าไม่กระทำก็ไม่เกิดไม่มีขึ้น พระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสด้วยว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวดามิ ดูก่อนไม่สูงไหน เราตถาคตกล่าวว่าเจตนานั้นแหละเป็นตัวกรรม อันนี้เป็นคำกลาง ทีนี้ เมื่อเราเจตนาชั่วมันก็เป็นกรรมชั่วไปอย่างนี้นะ เมื่อมันเจตนาชั่วขึ้นมาแล้วมันก็ทำชั่วพูดชั่วไป ก็เป็นกรรมชั่ว ถ้าหากว่าเราตั้งเจตนาดี หวังจะทำคุณงามความดีด้วยกายวาจา อย่างนี้ มันก็เป็นกรรมดีไปท่านเรียกว่ากุศลกรรม เป็นอย่างนั้น <coughs> ก็ทรงตรัสได้ว่าเจตนาหังภิกขเวปาปังวดามิ ก็อันเดียวกันนั่นแหละ หมายถึงเจตนาชั่วนั่นแหละเป็นบาป เจตนาดีเป็นบุญกุศล อย่างนี้ เจตนาแปลว่าความตั้งใจ นั่นนะตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นจะพูดอย่างนี้นี่นะ คำว่าเจตนานั่นนะ ทีนี้เจตนาในที่นี้ มันก็ มีสิ่งที่ประกอบ ทำให้เกิดเป็นบาปทำให้เกิดเป็นบุญ ขึ้นมาได้ เจตนาที่เป็นบาปนั้นมันต้องมีความโลภความโกรธความหลง สนับสนุน มันจึงค่อยมีกำลังใจ ใช้กายทำ ชั่วใช้วาจาพูดชั่ว เช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษทุกชนิด อันบุคคลที่จะทำความชั่ว เหล่านี้ได้นั้น ก็เพราะว่าจิตใจมันรู้อำนาจแก่ความอยาก ความอยากมันเกินขอบเขตไป เช่นอย่างบุคคลรับประทานอาหาร ไม่ไม่ได้ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ไม่อร่อยอย่างนี้นะ แล้วก็คิดวางแผนไปฆ่าสัตว์ มาปรุงเป็นอาหาร รับประทานอย่างนี้นะ เนี่ยท่านเรียกว่าความโลภนะ มันเป็นเหตุให้ได้ไปฆ่าสัตว์ ถ้าหากว่ามันไม่โลภล่ะ ถือสันตุถีตามมีตามได้ เอาหาได้โดยทางบริสุทธิ์ได้อย่างไร บริโภคอย่างนั้น นี่ไม่ถือว่าเป็นความโลภแบบนี้นะอ่า เรียกว่าถือเป็นความพอดี ถือเอาเลือกเอาแต่ทางที่ไม่เป็นโทษ หา เข้าของเงินทองอะไรอาหารการบริโภคได้ ถ้าหาได้มาโดยทาง ไม่เป็นบาปเป็นโทษแล้ว แม้ว่าจะได้อย่างเลวอย่างไม่ดี ก็ตามก็ทำความยินดี บริโภคใช้สอย สมบัติอันนั้นไป อันนี้แหละผู้ไม่โลภนะมันก็ไม่ได้ทำบาป มันก็ไม่ได้ไปยื้อแย่งไม่ไปช่อไปโกงเอาสมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนนะ เป็นอย่างนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ไป ล่วงเกินสามีหรือภรรยาของคนอื่น ในทางประเวณี แล้วก็ไม่ได้ใช้วาจาโกหกหกลม หลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยวาจาอันปลิ้นปล้อนต่างๆหมู่นี้เรียกว่าวาจาที่เป็นบาป เมื่อบุคคลไม่โลภแล้วมันก็จะไม่ได้ใช้วาจาปลิ้นปล้อนอย่างดังกล่าวมานั้นนี่เป็นอย่างนั้น เมื่อบุคคลไม่โลภคือไม่รู้อำนาจแก่ความอยาก แล้วอย่างนี้บุคคลผู้นั้นจะต้องใช้ปัญญาก่อนที่จะบริโภคสิ่งใด เช่นอย่างว่าของเสพติดให้โทษอย่างนี้นะ <coughs> ถ้าจะว่ากันให้ละเอียดลงไปแล้วก็นับตั้งแต่บุหรี่นี่แหละเป็นต้นไป ต่อจากบุหรี่ก็สุราเมลัย แล้วก็กัญชายาฟินเฮโรอีน หมู่นี้มันมันสายเดียวกันนะ ล้วนแต่ของเสพติดให้โทษทั้งนั้นเลย ถ้าหากว่าบุคคลมาใช้ปัญญาพิจารณา ดูแล้วว่าไอ้ของเหล่านี้เมื่อเราซ่องเสพเข้าไปมันให้คุณหรือให้โทษ นี่เมื่อมันรู้แจ้งโดยปัญญาแล้วว่าให้โทษไม่ได้ให้คุณอะไรเลย ก็เมื่อมันให้โทษอย่างนี้ทำไมจะไปต้องการมันล่ะ ถ้ายังไปต้องการของให้โทษอย่างนั้นอยู่ก็ แสดงว่าผู้นั้นไม่รักชีวิตของตัวเอง ไปรักกิเลสตัณหานั่นมากกว่า รักตัวเอง นี่ โดยเหตุผลแล้วเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน อย่างเช่นใน ปฏิสังขายโยนั่นนะอ่านั่นแหละ ที่เราสวดกันอยู่เกือบทุกวันทุกวันนะ หมายความว่าเมื่อเราจะบริโภคปัจจัยทั้งสี่เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะก่อนที่จะบริโภคใช้สอยพิจารณาซะก่อน ว่าเราเราจะใช้สอยของเรานี่จะมีคุณบ่หรือมีโทษ เราจะบริโภค อาหารการ ของดื่มของบริโภคต่างๆหมดนี้นะ มันมีคุณหรือมีโทษ บริโภคมากน้อยเพียงใดจึงพอดี อาหารอะไรมันแสลง ต่อธาตุขันธ์มีไหม ก็ต้องพิจารณาเสียก่อน เมื่อเห็นว่าอาหารอย่างนี้นี่มัน แสลงกับโรคมันไม่ถูกธาตุ แม้จะอยากอย่างไรก็ไม่ไม่รับประทาน เพราะว่าเมื่อรับประทานลงไปแล้วมันก็จะไม่ได้รับความสบายทางร่างกาย โรคภัยก็กำเริบขึ้นอย่างนี้ นี่แหละพระศาสดาทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่นนะ มีโยนิโสมนสิการ ก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรต้องคิดต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วน ไอเราบริโภคอาหารนี่ ก็เพื่อประทังชีวิตเป็นอยู่ไปชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง แล้วก็เพื่อเราจะได้ประกอบกุศลคุณงามความดี บำเพ็ญผู้เป็นนักบวชก็เรียกว่าเราจะบำเพ็ญสมณธรรม ให้เจริญ รุ่งเรืองขึ้นในจิตใจของตน ถ้าเป็นคฤหัสถ์ เราก็ต้องรับประทานอาหารนี่ก็เพื่อให้มีกำลังเรี่ยวแรง แล้วก็จะได้ทำการทำงานหาทรัพย์สินเงินทอง เข้าของได้มาแล้วก็เลี้ยงตัวบ้างครอบครัวบ้าง แล้วก็จำแนกแจกทานไปบ้าง ทนุบำรุงวัดวาศาสนาบ้าง ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาเข้าของเงินทองมาเพื่อสะสมไว้อวดคนโน้นอ้างคนนี้ อย่างโน้นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น พวกของเรานี้ ไม่ควรที่จะเอาไปอวดใครหรอก ถ้าไปอวดเข้าโจรขโมยมันรู้เข้า มันก็จะมาแย่งชิงเอา นี่เมื่อเรา ผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนนะ ก่อนจะบริโภคสมบัติอะไรเราพิจารณาเสียก่อน เมื่อพิจารณา ตั้งเป้าหมายไว้อย่างที่ว่านั้นแล้ว ได้สมบัติต่างๆเหล่านั้นมาแล้ว เราก็แบ่งสรรปันส่วน ทำประโยชน์ดังกล่าวมานั้น ให้มันเป็นไปด้วยดี ให้สำเร็จประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและประโยชน์เบื้องหน้า นี่ เมื่อบุคคลมาใช้โยนิโสมนสิการกำหนดพิจารณา อย่างนี้แล้วการดำรงชีวิตมันก็ต้องเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ปราศจากโทษ มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ ชื่อว่าเป็นผู้ทำชีวิต ไม่ให้เป็นหมัน ชีวิตอันนี้ เมื่อเรา ใช้ทำในสิ่งที่ ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น มันก็เป็นการพอกพูนบุญกุศล ให้มากขึ้นโดยลำดับ ให้คิดเสียว่า เราเกิดมาในโลกนี้มาสร้างบุญสร้างกุศล เพราะเท่าที่เราสร้างมาแล้วแต่ก่อนนั้นมันยังไม่มากยังไม่เต็ม เพราะว่าสร้างบุญกุศลยังไม่เต็มนั่นแหละถึงจ้องได้มาเกิดในโลกนี้อีก แต่ก็ยังดีบุญกุศลยังส่งให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ก็ให้คิดถึงตัวเองอย่างนี้ ถ้าหากว่าตนมีบาปติดตัวมาแล้วตนจะไม่ได้ไม่เกิดเป็นมนุษย์นี่เลย จะไปเกิดเป็นอย่างอื่นไป เป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเมื่อบุญกุศล นำมาเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมามีอวัยวะร่างกายครบถ้วนอย่างนี้แล้ว เอาบางคนสะบัดลืมตัวไป ไม่ได้สำรวมจิตใจตัวเอง ไม่ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต ไปคบคนพาลเป็นมิตรเป็นสหาย คนพาลเขาก็ชักชวนให้ทำแต่กรรมอันชั่ว ไม่ได้ชักชวนให้ทำกุศลคุณงามความดี ชีวิตของผู้นั้นก็เลยอับเฉาลง เหมือนพระจันทร์ข้างแรมนี่เป็นอย่างนั้นเด้ชีวิตของคนเรานี่นะ ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาคนเดียวอยู่คนเดียวอ่ะ เราเกิดมาอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มาก มีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่ว ถ้าผู้มีปัญญาแล้วก็จะต้องเลือกคบหาสมาคมแต่คนดี คนใดชั่วเราอ่านดูแล้วพิจารณาดูแล้วคนนี้เป็นคนชั่วจริง ก็เว้นไม่คบหาสมาคม ถ้าทำได้อย่างนี้ มันชีวิตของตนก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอน เพราะว่าธรรมดาคนดีนี่ เขาจะไม่ชักชวนไปทำความชั่วเลย มีแต่ชักชวนทำความดีเท่านั้นเลย ชักชวนให้กราบให้ไหว้ให้อ่อนน้อม ต่อวุฒิบุคคล ผู้ใดเป็นผู้มีคุณวุฒิอันเจริญรุ่งเรือง เช่นมารดาบิดาครูบาอาจารย์ พระราชามหากษัตริย์หรือเจ้านายผู้ มีคุณต่อประชาราษฎรหมู่นี้นะ ก็ต้องแสดงความเคารพนอบน้อมต่อ ทีนี้เรื่องศาสนาแล้ว เราก็ต้องเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว นักปราชญ์ทั้งหลายท่านก็ ออกแบบหล่อรูปเหมือนของพระพุทธเจ้า ไว้ให้พุทธศาสนิกชน ได้เคารพนอบน้อมกราบไหว้สักการะบูชา แทนองค์พระพุทธเจ้าจริง อย่างนี้ บางคนก็ว่า ไปไหว้ทองเหลืองทองแดง มีประโยชน์อะไร เนี่ยบางพวกก็มีความเห็นไปอย่างนี้ก็มีทุกวันนี้นะเท่าที่ได้ยินได้ฟังมา สำนักปฏิบัติธรรมบางแห่ง ห้ามไม่ให้มี วัตถุปูชนียะต่างๆเหล่านี้เลย ไม่ให้มี ไม่มีการกราบการไหว้อะไร โดยถือเอาย่อๆว่า ความสำคัญของชีวิตอยู่ที่จิตดวงเดียว เมื่อทำจิตได้แล้วดีหมด ไม่จำเป็นต้องไปกราบไปไหว้ ใครเลย นี่อย่างนี้ก็มี เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจนี่หมดแล้ว ไม่ได้อยู่ที่อื่น อันนี้เป็นความเห็น ต่างคนต่างเห็น แต่แล้วมันหากไม่ตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ตรงอย่างไรมีอะไรเป็น หลักฐาน มีสังเวชนียสถานสี่แห่งนั่นแหละ เป็นหลักฐานพยาน ตอนที่พระองค์จวนจะปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้กราบทูลถาม เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วจะให้พวกข้าพระองค์นั้นได้ไปพบปะ กันที่ไหน จึงจะ ได้สั่งสรรค์กันจึงจะได้ ชื่นชมยินดีจึงจะได้กราบได้ไหว้พระเถระผู้ทรงคุณวุฒิ แต่เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนมาชีพอยู่นี่ ออกพรรษาแล้วต่างท่านต่างองค์ก็จาริกมา มาเฝ้า พระพุทธองค์ แล้วก็ได้มาพบกันมา วิสาสะทำความคุ้นเคย ซึ่งกันและกันในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ เมื่อเราตถาคตล่วงลับดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไปแล้ว สังเวชนียสถานสี่แห่งน่ะเป็นที่ พบเป็นที่ สมาคมซึ่งกันและกันเป็นที่กราบที่ไหว้ ที่ ปรงธรรมสังเวช สังเวชนียสถานสี่แห่งนั้น คือส, สถานที่ ประสูติ หมายความว่าสถานที่พระพุทธองค์ประสูติแห่งหนึ่ง แล้วก็สถานที่ พระองค์ทรงตรัสรู้ นั้นอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็สถานที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร นั้นอีกแห่งหนึ่ง แล้วสถานที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน นั่นเป็นแห่งที่สี่ อันนี้นะ พระองค์ทรงแสดงว่าเป็นสังเวชนียสถาน เป็นสถานที่ควรสังเวชสลดใจ นี่ อันนี้แหละ เป็นหลักฐานพยานว่า <coughs> วัตถุปูชนียสถานต่างๆหมู่นี้นะ พระศาสดาไม่ได้ทรงปฏิเสธว่าไม่ให้สาวกกราบไหว้ บูชา ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พากันกราบกันไหว้สักการะบูชา แล้วระลึกถึงพระคุณทั้งสามนั้น ก็จะเป็นบุญเป็นกุศล นำบุคคลให้พ้นทุกข์ภัยได้ ตามกำลังความสามารถของตน ทีนี้สังเวชนียสถานสี่แห่งนั้นก็อยู่ที่ประเทศอินเดีย ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ท่านจึง ออกแบบสร้างพระพุทธรูปไว้หล่อเป็นองค์เหมือน อ องค์พระพุทธเจ้า ไว้อย่างหนึ่งแล้วก็ สร้างพระเจดีย์ ไว้ แล้วก็ หากว่าผู้ที่มี ได้พระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าก็เอาไปบรรจุไว้ ไม่ได้ก็สร้างพระเจดีย์แล้วก็ กล่าวคำอุทิศ ถวายแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้แล้วบุคคลไปกราบไปไหว้สักการะบูชา ระลึกถึงพระคุณทั้งสามนั้น เป็นอารมณ์ ก็ได้บุญได้กุศล ได้ชื่อว่าเป็นหนทางแห่งความสุขความเจริญได้ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า <coughs> อันนี้แหละเรียกว่าสถานที่ควรไหว้ควรบูชา นี่เราเราก็ปฏิบัติ ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำแก่พระอานนท์ในครั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เห็นว่า ไม่จำเป็น ต้องมีรูปพระพุทธเจ้า ไว้กราบไหว้บูชาอย่างนี้นับว่าขัดต่อพระโอวาทข้อนี้ เป็นอย่างนั้น จึงไม่ควรถือเอาเป็นตัวอย่าง ทีนี้การกราบการไหว้ นี่ ถ้าพูดถึงผลอันสูงส่งแล้ว มันก็เป็นเหตุที่จะให้บุคคลผู้ กราบผู้ไหว้ผู้อ่อนน้อม ด้วยกายวาจาใจนั่นน่ะ ทำให้มานะทิฏฐิ อันเป็นกิเลสตัวสำคัญทีเดียว ลดน้อยเบาบางลงไป จากจิตใจ นี่ถ้าหากว่าใคร คิดสั้นๆอย่างว่านั่นน่ะ คนผู้นั้นยอมเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะเลย ทิฏฐิมานะไม่ได้อ่อนลงเลย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นอย่าไปเข้าใจว่าการกราบการไหว้นี่นะ ได้ผลเพียงนิดหน่อย ถ้าเราพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้ว มันได้ผลคุ้มค่าจริงๆนะ เหมือนอย่างแต่ครั้งพุทธเจ้าเสด็จไปสู่สวน ตาลหนุ่มที่ของพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ เมื่อคนในกรุงราชคฤห์ไปเฝ้านั้นเขาไม่เคารพไม่กราบไหว้พระองค์ก็ไม่แสดงธรรมอ่ะ อย่างนี้ เพราะเขายังถือทิฏฐิมามานะแข็งกระด้างอยู่ ต่อเมื่อพระองค์ทรงใช้อุบายต่างๆให้คนเหล่านั้นเขารู้ว่าพระองค์เป็นผู้ประเสริฐจริง เขากราบเขาไหว้เขาเคารพนับถือแล้ว ต่อจากนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงแสดงธรรม คืออนุบุพพิกถา มีทานศีล แล้วก็แสดง ถึงผลแห่งทานศีลนั้นพาไปเกิดสวรรค์ อย่างนี้แหละ แล้วต่อจากนั้นก็ทรงแสดงโทษของกาม เรียกว่าแสดงธรรมให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็แสดงถึงอานิสงส์ที่บุคคล ถอนตนออกจากกาม ว่าจะเป็นผู้บรรลุถึงซึ่งวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา พ้นทุกข์ภายในสงสารไปได้ นี่แหละที่พระศาสดาทรงแสดง อนุบุพพิกถาโปรดพระเจ้าพิมพิสารและบริษัทบริวารครั้งนั้น ก็โดยที่คนเหล่านั้นได้เคารพนับถือพระองค์ แต่ถ้าคนเหล่านั้นไม่ยอมกราบไม่ยอมไหว้ พระองค์ก็จะไม่แสดงธรรมเลย นี่เราคิดดู เพราะขืนแสดงไปมัน คนเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะรู้ธรรมได้ เพราะจิตใจมันแข็งกระด้าง อันนี้แหละเพราะฉะนั้นยังว่า ความเคารพนอบน้อมนี่นะ มันจึงคล้ายๆกันกับว่า เป็นบทบาทเบื้องต้นของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว ถ้าจะว่าไปแล้วนะ เรียกว่าพระพุทธศาสนานี่ ทรงนิยม ความเคารพนอบน้อม ซึ่งกันและกัน อันนี้จะเป็นไปเพื่อความ สุขความเจริญได้ เหมือนอย่างในมงคลสูตรนั่นแหละเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละ พูดถึงความเคารพนี่นะ ทุกคนก็ให้พึ่งเข้าใจให้มันลึกซึ้งเข้าไป ไม่ใช่แต่เพียงแค่กราบไหว้สักการะบูชา ด้วยดอกไม้ธูปเทียนเท่านี้นะ ไอ้คำว่าความเคารพนี่นะ ได้แก่การที่เราเคารพต่อธรรมต่อวินัย ไม่ล่วง เช่นพระวินัยอย่างนี้เราไม่ล่วงเกินอย่างนี้นะ เมื่อศึกษารู้แล้วว่า เรื่องนี้พระองค์เจ้าทรงห้ามอย่างนี้เราก็ไม่ทำไม่พูด อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเคารพต่อพระวินัย ทีนี้ถ้าหากว่าได้พลั้งเผลอ ทำลงไปก็สารภาพผิดต่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แล้วปฏิญาณว่าจักสำรวมระวังต่อไปที่ท่านเรียกว่าแสดงอาบัติ อันนี้เคารพต่อธรรมบัดนี้ เคารพต่อธรรมก็เคารพต่อความภาคเพียรพยายามนั่นแหละ ไม่ นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆ <coughs> เรียกว่าเป็นผู้มีสติปลุกตนให้ตื่นอยู่เสมอ ให้ทำความเพียร สำรวมระวังจิตใจของตนอย่าให้มัน ออกนอกลู่นอกทาง อย่าให้มันฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ที่น่ารักน่าชังต่างๆพยายามประคองจิตใจของตนให้ ตั้งมั่นอยู่ภายใน ตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณ ตั้งมั่นต่อความรู้ความเห็น จริงแจ้งอะไรตนได้ ฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดความรู้ความเห็น ตามเป็นจริงในสังขารนามรูปอย่างไร เราก็พยายามรักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ ไม่ประมาทไม่ปล่อยให้ความรู้ความเห็นอันนั้นมันลบเลือนไป นี่เรียกว่าเคารพต่อพระธรรมนะ ให้พากันเข้าใจ การกราบการไหว้นั้นมันเป็นบทบาทเบื้องต้น ในลำดับต่อไปก็อย่างว่านี่แหละเราก็ฝึกตนไป ฝึกไปเรื่อยๆเมื่อฝึกเข้าไม่ท้อไม่ถอยจิตใจมันก็อ่อนลง เรียกว่ากิเลสมันก็อ่อนลง มันเป็นอย่างนั้น เพราะเราฝึกไม่ถอยนี่ เราห้ามจิตบ่อยๆ ไม่ให้จิตมันฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิมไปตามอารมณ์ที่น่ารักน่าชังอย่างที่ว่านั่นแหละ เราควบคุมจิตให้เป็นปกติอยู่ เมื่อจิตเป็นปกติอยู่แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็น ความเกิดความดับแห่งสังขารทั้งหลาย ทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง หมู่นี้เราต้องวิจัยวิจารณ์ดูให้รู้แจ้งไปหมดเลยอ่ะ อย่าพากันนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆ เพราะว่าจิตใจมันก็หลงสังขารเหล่านี้แหละ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ สังขารที่มีวิญญาณครองก็ได้แก่คนได้แก่สัตว์ เดรัจฉานที่เกิดร่วมโลกกันอยู่เนี่ย สังขารที่ไม่มีใจครองก็ได้แก่ ต้นไม้ใบหญ้าหินกรวดทราย อะไรต่ออะไรหมู่นี้เนี่ยวัตถุสิ่งของต่างๆผ้านุ่งผ้าห่ม เครื่องใช้ไม้สอย ต่างๆหมู่นี้นะเครื่องอำนวยความสะดวกให้อันอยู่รอบตัวหมู่นี้นะ นี่ก็จัดว่าเป็นสังขารเหมือนกันนะอย่าไปลืมนะ ต้องอย่าไปสำคัญว่าของเราของเขา ความจริงนะเป็นของที่ปรุงแต่งขึ้นจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั่นเองนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ดังนั้นเราต้องพิจารณาให้มันรู้แจ้ง ให้รู้เท่าว่าไม่ใช่ของเรา เพียงแต่เพียงว่าเราอาศัยสังขารเหล่านี้ อยู่เท่านั้นเองแหละเราอาศัยสังขารเหล่านี้ประกอบกุศลคุณงามความดี ถ้าหากว่าเราไม่ได้อาศัยสังขารดังกล่าวมานี้ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ประกอบ บุญกุศลทำฝึกฝนอบรมจิตใจ ของตนให้ รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดี พระองค์ท่านก็อาศัยขันธ์ห้านี่เองแหละ อาศัยขันธ์ห้านี่แหละประกอบความเพียร บำเพ็ญศีลให้บริสุทธิ์ บำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้น เจริญปัญญาให้เกิด มีขึ้นก็เพราะเพราะอาศัยขันธ์ห้านี่แหละ ถ้าไปอาศัยขันธ์อื่นแล้ว จักไม่สามารถบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา นี่ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้เลย ลองคิดดูขันธ์ห้าเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้เท่าเรา เราใช้เป็นมันก็มีคุณอย่างมหันต์ทีเดียวนะ ถ้าหากว่าใช้ไม่เป็นแล้วมันก็มีโทษอันนั้นเหมือนกันนะอ่าเป็นอย่างนั้น ไปใช้มันไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ใช้มันไปผูกพันอยู่ใน กิเลสตัณหาอันหยาบช้าลามกต่างๆหมู่นั้นนะ มันก็มีแต่โทษทับถมเข้าไป เนี่ยเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่บุคคลมาเลือกใช้ขันธ์ห้านี้ให้เป็นไปตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือน ก็ใช้ขันธ์ห้านี้ ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยชอบด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน ให้ ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตอย่างไร ผู้ครองเรือนทั้งหลายก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตอย่างนั้น ทางใดเป็นทางทุจริตทางที่เป็นบาปเป็นโทษแล้วก็เว้น ไม่ทำแม้จะได้มากก็ไม่เอา นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เคารพ ต่อพระธรรมเคารพต่อพระพุทธเจ้าโดยแท้จริง ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็ต้อง พยายาม บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้นใน จิตสันดานของตน แล้วพยายามทำข้อวัดปฏิบัติอันใดซึ่งเป็นหน้าที่ของภิกษุสามเณร จะพึงกระทำบำเพ็ญ พยายามกระทำบำเพ็ญไปให้เต็มความสามารถ ไม่เห็นแก่ความยากลำบากเหน็ดเหนื่อย ไม่เกียจคร้านตั้งความหมั่นความขยันลงในใจ ให้เต็มที่ อย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้รักตน ไม่รักกิเลสตัณหาอันมันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้